What's on the other side of inhibition? No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. Ooh.
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกมมีสี่ลูกสามเมียสี่ลูกสามนะครับพอวันนี้ ไม่มีอะไรมากคอนเทนต์ก็คือมาเปิดกาชา ที่นี่ผมได้ตั๋วมามาเยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็จะเลือก สุ่มตัวที่เป็นสิบอัพเนาะเพราะมันจะได้ฟรีหนึ่งอัน อันนี้อะไรวิญญาณใช่ไหม สมมติเราจะใช้เรากดใช้ตรงนี้ปะ ไหนวะไม่รู้ว่ะ ทำไม่ได้อะยังไงวะตัวนี้ปะ สุ่มอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียกนี่เห็นปะครับ ถ้าเราสิบครั้งในสิบครั้งใน สิบครั้งในทีเดียวเนี่ย อ่าสิบสิบครั้งในทีเดียวเนี่ยเราจะได้ตัว เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว โอเคครับเดี๋ยวผมขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่ พระถังซัมจั๋งซุนหงอคงก่อนนะครับขอให้ได้สัตว์แดงสัก สองตัวสามตัวก็ยังดีนะครับขอสักสามตัวเถอะ ขอให้พระแม่ ขอให้พระซัมจั๋งกับ สีเทียนบ้านซึ่งช่วยด้วยขอสัตว์แดงด้วย นะ มาเรามาลุยกันครับ หนึ่งสองสามปึ๊บ สัตว์แดงสัตว์แดง มาแล้วขอสัตว์แดงสักสามตัวนะในรอบนี้ โอ้โหเออเหี้ยขาวหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห เฮ้ยอ๋อ ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ตัว สัตว์มันเป็นอันนี้มันเป็นของ อ่านผิดโทษทีโทษที ไม่เป็นไรอ่านเฉลิก งั้นก็เป็นของของฟ้าแล้วกันนะนี่นะของของฟ้าของ แดงมาแล้วกันนะสักหนึ่งอันนี้ เรียบร้อยครับ เขียวล้วนๆไงล่ะ ชัดเจน อ๋อวัตถุดิบมังกรโอเคโทษทีเมื่อกี้ผมพลาดเอง เก็บมังกรได้อันนี้ยังครับ แต่ว่าพวกนี้มัน ไงอะ มันไปเอาที่ไหนอะผมได้มาอ๋อ ตอนไม่มีโอเคนี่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  วิญญาณนี่ วิญญาณสามสิบครั้งเดี๋ยวขอตั้งจิตใหม่ก่อน ขอให้สีเทียนตันซึ่ง เราความจังช่วยลูกด้วยขอสัตว์แดงสักสามตัวในการสุ่มสามครั้งนะ เอานะโทธัมโมสังโฆ อ่ะสัตว์แดงสัตว์แดงสัตว์แดงแม่ง สัตว์แดง ฮึ เรียบร้อยครับ เกลือครับ โอ้โห สิบตัว แม่งบางคนแม่งตัวกาชาไอ้หกหมื่นนะ ได้ ได้นะครับ ได้สัตว์แดงมาเลยนะครับ โอ้โห อืม ไม่เป็นไร เอาไปผสม นะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สอง ขอ ขอ ขอสัตว์แดง อ่ะ สัตว์แดง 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 สัตว์ เออ ไม่มีแดงสักตัวเลยสัตว์เอ้ย โอ้โห โอ้โห อ่ะ ครั้งสุดท้าย ขอสัตว์แดงสักตัวแล้วนะ โอ้ ไม่อยาก ไม่อยากลุ้นเลยวะ โคตรเกลือเลยสัตว์ โอ้โห ชัดเจนเลย อ่า อ่า เฮ้ย ผมมี skill มีว่ะ โอเค ขอ skill เวลห้าหน่อยแล้วกันนะ มา สี่ทันเชิญ สี่ห้า ก็ โอ้โห เกลือ เกลือครับพี่น้อง เกลือ สิบตัว สิบ skill ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เขียวล้วนเลยครับไอ้สัตว์ มา ตัวสุดท้าย ขอ skill เวลห้าหน่อยเว้ย เรียบร้อย ไม่มีอะไรสักอย่าง อ่า ไป งั้นหมดไป เบื่อแล้ว ช่างแม่งแล้ว ไม่เอาแล้ว ไอ้คนสุ่มบางคนสุ่มได้ตัวเดียว แม่งทำเซิร์ฟเวอร์ยังไงวะเนี่ย จี เอ็ม โอ้โห เลิกเล่นดีไหมวะ อืม อยากเลิกเล่นวะ เอามาทำไมเนี่ย ไม่ได้ใช้แล้ว ไปผสมแม่งให้หมด อืม เปลืองกระเป๋า ไป ไม่มีอะไรให้เลย อ่า วันนี้ดวงกดชิบหาย อ่า โอ้โห เกลือล้วนๆครับพี่น้อง เกลือครับ ตอนนี้ เฮ้ย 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 แดก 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 โอ้ย ถ้าเป็นสัตว์ฟ้านะมึงนะ โอเค นี่นะมังกรครับ เออ คงจะมีอันนี้ละมั้งที่ ได้ดีสุดของวันนี้ อันนี้ก็อาวุธผมได้ครบแล้วไงประเด็นนะ เออ ผมก็ไม่อยากได้แล้วว่ะไอ้พวกเนี้ย ผมอยากได้สัตว์มากกว่าตอนนี้ เอาตรงเลยนะ เฮ้ยเอ้ยแดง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  เฮีย โอ้โห นะดีก็ไม่ได้แล้วมันไปขายได้ป่าวะ ไม่ได้อีกมั้งเนี่ย อ้าว เปิดง่ายเกิน ถึงว่าแหละคนเติมแม่งหมดเป็นแสนก็ไม่ได้สักอันเลยไอ้สัตว์อะ สัตว์มังกรไอ้สัตว์แดงเงี้ย ผมก็ จะได้ก็แปลกไปคนที่ได้อะ ใช้เงินแค่ทองแดงแค่หกหมื่นอะ มันทำยังไงกันวะ ถอยอย่างงี้ถอย เกลือ โอ้โห ผสมแม่งให้หมดเลย มันมีเนี่ยครับมันมีภารกิจตัวนี้ตัวไหนวะ ตัวนี้หรือเปล่าว่า นี่ผ่านเรดบอสไม่ใช่ ผสมศิลาวิญญาณใช่ไหม ศิลาวิญญาณนี้ใช่ตัว สัตว์เราปะน่าจะใช่แหละดูชื่อมันก่อน ศิลา ใช่โบเออศิลาวิญญาณโอเคเดี๋ยวเราไปผสมดีกว่าเนาะไป ผสม ไหนวะผสมไงวะ สร้างเหรอ ประสานอ่า อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทิ้งให้หมดเลยเนี่ยโอ้โหเอามาทำไมเนี่ย อืม มันก็เขียวอยู่ดีแหละ ไม่ต้องอะไรก็ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห มาทำไมไม่รู้เนี่ยเอาไปปล่อยไป เอาไปทำอะไรได้ครับนอกจากผสมตอนนี้ ชัดเจน ชัดเจน เอาเอาให้หมดเนี่ยไม่ใช้แล้วชัดเจน เผาอ่ะเอาให้หมด อ่ะ ชัดเจน นี่ โอ้โหเจ็ดสิบแปดเล่ม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองผสมสักสี่ตัวดูเราไปดูนั้นว่า ยังไงวะ ไม่ใช่แหละผสมให้หมดเลยทีเดียวจะได้แบบมีโอกาสลุ้นมากขึ้นเนาะ ให้มันเต็มกราฟอะให้มันเต็ม เต็มตารางเนี่ยสี่สิบตัวก็ ไม่น่าพอป่ะ แต่เขาจะเอาสิบเก้าตัวใช่ไหมสี่ แปดสิบสองสิบหก สิบหกยี่สิบงั้นเราเอาออก เอาเอาไว้ไปฝัง เราเอา สิบมายี่สิบตัวพอ ไหม นี่มันก็เกลืออยู่ดีแหละ ไม่เป็นไร นี่คัมภีร์วิชาขอ skill เวลห้าหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ก่อน อือหือ ชัดเจน นี่เรามาดูนี่ดีกว่า ขอให้ skill เวลห้าแก่ลูกหน่อยเถอะ จี เอ็ม เอ้ย ถ้ามึงแอบส่องดูอยู่ กูไปฟาร์มเวลมาตั้งหลายที่เพื่อจะเก็บ skill สมุด skill มาทำเวลห้า เพราะว่า skill เวลสี่ผมตันหมดแล้วอะมันอัพไม่ได้แล้วไง ไม่รู้จะเก็บเนาะ หมดแล้วเต็มแล้ว ปุ๊บ เฮ้ย โอเค ได้มาหนึ่งอัน โอเคครับ ยังดี ยังดี ยังดีที่ อืม <laughs> มันคือ skill อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผสมไปก่อน สี่สิบได้หนึ่งเล่ม โอ้โห อัตราการความสำเร็จแม่ง เถื่อนชิบหาย โอ้โห อันนี้ไม่ได้เลย <laughs> โอ้ไอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์นะ อัตรา อัตราการเลื่อนขั้นนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้ว มา จบ จบ โอเค หมดแล้ว ไป เราไปดู skill ที่เราได้ดีกว่า มัน มันทำอะไรได้ วิชาปะ มันต้องขึ้นหนึ่งสักอันนะ อย่าบอกนะมันต้องใช้สอง มันก็เลยไม่แจ้งเตือน นี่เหรอ โอ้โห มึงได้อันนี้มาเหรอ วิวห้า ลด cooldown อ้าว ลด cooldown skill หมายถึงว่าทุกๆ skill แล้วเปล่าวะ เป็นสิบหกวิไม่น่าใช่มั้ง น่าจะเป็นห้าสิบสี่วิเนี่ย เดี๋ยวนะผมลองคูณดูก่อนเนาะ โอ้ยเซ็งเลย ดีกว่าไม่ได้แล้ววะ ห้าสิบสี่ เอ้ย ห้าสิบสี่คูณศูนย์จุดสองห้า สิบสามจุดห้าลบห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ลบสิบสามจุดห้า นะ โอเค ใช้ก็ใช้วะ แต่ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ <laughs> โคตรจนเลยตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ผมท้อมากครับเพื่อน ผมก็ท้อเลย ไม่ได้สัตว์แดงสักตัวเลย เกลือมาก บอกตรงๆ รับไม่ได้ ถึงว่าไอ้พวกไอ้คนที่สุ่มกัน โอ้โห สุ่มกันละนาวอะ ไม่ได้นะ ผมก็เพิ่งรู้กับตัวเองนะว่า อืม มันยากขนาดนี้ อ่ะไม่มีตัวที่แบบได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ต้องเลย เราเล่น อี เอ็กซ์ พี แล้วกันเนาะจะได้ จะได้ฟาร์มไวๆเวลไวๆ มันไม่ตีบอสอะไม่ค่อยชอบตีบอสลองป้องกันเลย แต่ก็ป้องกันก็ดีนะ มันจะได้ยืนแทง มันจะได้ยืนแทงตัวนี้ได้ไงตัวไอ้ ฟาร์มได้อ่ะโอเคอันนี้ด้วยแล้วกัน ตีบอสนี่ยังไม่ค่อยสำคัญว่ะมันไม่ค่อยเข้าไปตีเท่าไหร่ไง ผมว่าเอากายภาพให้มันครบก่อนดีกว่ามั้ง ผมชอบใส่ฟาร์มมาดิ อาคมก็ให้จบนะ อันนี้เอาไว้ป้องกันเวท โอเคครับก็ อ๋อมีขึ้นเงาะถือเฮนตาเส้นกูมาอีก ผมต้องไปหาเงินทองแดงแล้ววะ เดี๋ยว มีขายไหมทองแดงอะ ขอซื้อหน่อยดิ อืม ล้าวเลยตอนนี้ไม่มีตังค์อะ อ๋อแมวเต็มแล้วเหรอ อ๋ออ๋อนี่นี่ยังได้อยู่ยังได้แมวอยู่ ลดความเสียหายลดความเสียหายเพิ่มทองแดงจากการล่า เพิ่มโอกาสบาปป้องกันกายภาพป้องกันอาคม ลบหลีก เอากายภาพของเราเนาะ มันจะได้ ยืนสู้กับมอนได้ดีหน่อย แล้วก็อาคม ล้าวเลย อ่า โอ้โหเหี้ยสี่พัน ไงมีใครมีทองแดงขายสักสิบอื่นเอ้ยสิบ บาทไหม โอ้ไม่มีสิบบาทสักอันเลยแม่ง ขายไม่ออกเลยวะ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ ไม่มีรางวัลให้เลยเหรอวะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำสร้างสรรค์งานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้โคตรซวยเลย <laughs> โอ้ย อย่างฮาเลย เฮ้ย มี skill ได้ โอเค โอ้โห เอาเอา skill นี้มาให้ อืม บึ้ม นาน เดี๋ยว ไปดูดิ มัน มัน มันยังไงวะ skill เนี้ย อ๋อ สิบสี่วิไง หมายถึงว่าตัวอื่นมันจะลดลงงี้เหรอ สี่สิบ เก้า อ๋อ อย่างงี้ อย่างงี้เปล่าวะ มันก็ห้าสิบอยู่นี่หว่า ไม่เข้าใจว่ะ เดี๋ยวตอนนี้ หมูมันก็สี่สิบวิเท่าเดิมไง อืม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาดูว่าแต่ละวันทำยังไงให้ ซี พี ขึ้นเร็วสำหรับสายเมจเนาะ หรือว่าสายอื่นก็ทำได้เหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ